ออกยัง หมดยังแมงมุมอ่ะ
หมดแล้ว
มันไม่ออกมาพ่อมันเป็นตัวดำๆอ่ะ
มองไม่เห็นครับ อยู่ไหนวะ
แปลว่ามันหลบอยู่ปะ โรตี
ฮะ
โรตี
โรตี โอ้โห มันสวยได้ใครวะ
สวยได้พ่อ
สวยได้พ่อของจริงโรตีลูก
โรตี
นะ
โรตีธรรมดา
นวดคอหน่อยดิ
โรตีธรรมดา
นวดคอปวดคอมีนานๆลูกสาวไหนวะเอาเปลี่ยนตากล้องเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไม่ได้พลิกงี้เลย
อะไร เอาเปลี่ยนอย่างงี้เอ้ยนวดหน่อยเว้ย เออศอกสองลูกปวดคอไม่หมาเลย เข้าบ้านไม่ได้คุณนายสะอาดไล่ออก เออ
เออ
คอ นั่งปวดคอ
โห
เอ
กระดูกพ่ออย่างแข็งอ่ะเหมือนแบบ
ย
ต้องการร้านนวดอ่ะ
เออ
คือแบบแข็งจัดอ่ะ
เออดังก๊อกเลยเห็นไหม เออ พอแล้วพอแล้วโอ้ยลูกสาวนวดให้นิดเดียวก็มีพลังแล้วลูกเอ้ยไปไหนวะ
เนี่ยมือใหม่หัดถ่ายปะเนี่ยพ่อกี่ชิ้นจะได้ไปให้แม่ด้วย
ว่าสอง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 
สองชิ้น
อ่า
อ่ะ
อ่าเดี๋ยวมาซื้อไปข้างนอกซื้อโรตีมาฝากพ่อนะครับเนี่ย
บ๊ายบาย